สิ่งใหม่ๆ
ทำไม อืม
การเสี่ยงโชคความตื่นเต้น
อ่ะ
ความบันเทิงรื่นเริงใจ
โอ้โห
จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอห์นครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนี้ครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาร์ปทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้เราจะมาพบกันกับชาวลัคนาราศีเมษประจำครึ่งปีหลังหกเดือนสุดท้ายของปีหกสี่นี้ตั้งแต่กรกฎาถึงธันวาคมจะเป็นอย่างไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนด้วยครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์ใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทิน
อ่า
และผู้ประกอบการร้านค้าหรือหมอดูหรือสินค้ามูเตลูอะไรก็ตามท่านใดนะครับที่ต้องการให้ทางช่อง YouTube ของเราโปรโมทสินค้าให้อย่างอรรถรสเล้าใจเยี่ยงนี้นะครับติดต่อมาได้ทางเพจ
อ่า อืมอืม
HORAWARP พยากรณ์ทาง Facebook นะครับ สนับสนุนรายการโดยหนังสือฝึกอย่างรู้เรื่องความรัก
อืม
เล่มนี้จะทำให้คุณมี sixth sense สัมผัสที่หกในการสร้างออร่าสร้างบุคลิกภาพและ เสริมพลังงานบางอย่างเหมือนเป็นการมูเล็กๆหกขั้นตอนยี่สิบเก้าแบบฝึกหัดในการดึงดูดคนรักคู่แท้คู่ในอุดมคติตรงสเปคถูกใจเข้ามา
อืม อ่า อ่า อ่า
อย่างรวดเร็วอ่านะครับ
สายปรับจิตปรับใจครับ ปรับสภาพแวดล้อมให้รอรับโชคอ่า
เรามาเริ่มกันกับการเคลื่อนย้ายของดาวสำคัญสำคัญกันก่อนเริ่มวันแรกยี่สิบกรกฎาคม
อ่า
อังคารศุกร์เกตเล็งพฤหัส
โอ้โหนี่ห้าดวง
หกสามเก้าห้า
โอ้โหอันนี้คือช่วงแรก
จะทำให้ชาวราศีเมษ
อืม
พบกับสภาวะที่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนิว
อ่ามีความใหม่
สิ่งใหม่ๆ
อืม
การเสี่ยงโชคความตื่นเต้นความบันเทิงรื่นเริงใจ
อ่า โอ้โห
จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน
เงินทองต่างๆมามากมายหลั่งไหล
จะเจอแต่ความสนุกสนาน
อ่ามิตร มิตรรักแฟนคลับ
ยี่สิบกรกฎาคมอาจจะยังไปเที่ยวไหนได้ไม่มากนักด้วยสถานการณ์โควิดนี้คุณอาจจะยังเที่ยวทิพย์อยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ความบันเทิงจะเกิดขึ้นไม่รู้มาทางไหนล่ะ
อ่า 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 อ่าอันนี้ก็คือมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอน
เออ อ่า
อ๋อดาวมีการ spark กันค่อนข้างจะเยอะ
ตัวเองก็ไปเจอสถานการณ์ใหม่ๆ
อ่าคู่
คู่ครองก็ไปอยู่กับตัวเองในสถานการณ์ใหม่ๆช่วงนี้ช่วงยี่สิบกรกฎาคมช่วงเดือนสิงหาเนี่ยเป็นช่วงหาความบันเทิงให้ชีวิต
อ่า อืม นะ อันนี้
แต่พอยี่สิบแปดกันยา
คิดเปลี่ยนแปลง มา
จนถึงตุลาทั้งเดือนเกิดเหตุดาวใหญ่อีกดวงก็คือพฤหัส
โอ้โห
ย้ายถอยหลังกลับมาที่ราศีมังกรมาอยู่กับดาวเสาร์เป็นองค์เกณฑ์ให้คุณอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ในเดือนตุลาคมเกิดสภาวะตีโกณธาตุดินอย่างแรง
อืม อ่า อ่า เพราะว่าดาวพุธเนี่ย อ่ามาอยู่ในราศีกัน
กันอังคารอยู่กัน
และก็อังคารในราศีกันอัง
อาทิตย์ก็อยู่กันตีโกนกับเสาพฤหัสในมังกรและตีโกนกับราหูในเรือนการเงินของคุณทำให้ช่วงนี้การเงินการงานสิ่งที่ต้องทำเพื่อแก้ปัญหาภาระต่างๆค่อนข้างจะเยอะ
อ่า อ่า อืม อืมเพราะว่าดาวได้ตำแหน่งด้วยดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักรดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น
แต่ มหาอุด
มหาอุดและเป็นเกษตร
อ่าก็คือตัวเองเนี่ยมาเป็นอลิอยู่ในภพมหาจักรเหมือนก็ต้องแก้ปัญหาต่างๆแต่
โอ้โห อืม อืม อ่าปัญหาเยอะหน่อย
ปัญหาเยอะแต่มันจะทำให้คุณเป็นใหญ่เป็นโตได้เหมือนไพ่ยิปซี
อืม
Emperor
อ่า
อ่าแล้วคุณจะได้รับการเปิดทางบางอย่างจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่หน้าที่การงาน
อืม อืม
โชคลาภเข้ามาค่อนข้างเยอะช่วงนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายไปในสู่ที่ใหม่ที่มันดีกว่าเดิม
อ่า อืม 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 อ่าอันนี้ก็คือความชัดเจนในเรื่องนี้เพราะว่ากระแสดาวตีโกนซึ่งกันและกันเนี่ย
อ่า อ่า
อ่าทำให้สิ่งต่างๆนี่คือมันมันเพิ่มแรงแรงทวีอ่าเพิ่มแรง
เพิ่มแรงทวีขึ้นอ่าความมั่นคงมันเปลี่ยนไป
อ่า อ่านะ
รากฐานชีวิตเสาเข็มของชีวิตมันเปลี่ยนไป
อืม นะหลังจากนั้นเนี่ยช่วงพฤศจิกาจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งก็คือดาว
พฤศจิกาคือพฤหัสจะย้ายกลับไปราศีกุม
อ่า อ่า
มาเป็นลาภะอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เดินหน้าเต็มตัวแล้วมีดาวเกตตีโกนหน้าเอ้ยมมีดาวเกตโยกหน้าพฤหัสโยกหลัง
อ่า อ่า อ่าแล้วก็
ตีโกนกัน
ดาวอาทิตย์ในราศีตุล
และช่วงนั้นมีดาวราศีตุลเล็งรัก
โอ้โห
ช่วงนั้นจึงเป็นช่วงที่คนมีเพื่อนฝูงสังคมให้ความช่วยเหลือสนับสนุน support ร่วมมือในการ
อืม อ่า
หาผลประโยชน์ให้คุณได้อย่างดียิ่ง
อืมอันนี้ก็คืออาทิตย์นี่เป็นปุตตะในของ
ชาวเมษไง
ของของเมษด้วยโอ้โหแล้วก็เล็งเล็งกับมฤตยูที่ทับอยู่
ก็เหมือนกับมีคนช่วยเหลือใหม่ๆเข้ามา
อ่า โอ้โหอันนี้คือแบบ
แต่พออ่าและอีกเหตุการณ์หนึ่งคือหลังวันคริสต์มาสยี่สิบห้าธันวา
spark กันสุดๆอ่า อันนี้นี่โหดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนกัน
ดูเด็ดเผ็ดมันเกิดพลังพญาครุฑคุมเมืองครั้งที่สอง
อ่า โอ้ แหม่
อ่า
อ่าอันนี้ก็
พญาครุฑละลอกแรกเกิดไปเมื่อเดือนมีนาคม
อืม
อ่าตอนนั้นสามอยู่กับแปดและเก้าเล็งแต่ตอนนี้แปดอยู่กับเก้าและสามเล็งอ่า
อ่าอ่า เก้าและสามเล็ง แล้วนี่คือเล็งในภพการเงินของคุณด้วย
<coughs> มันจะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าโชคลาภก้อนใหญ่
โอ้ อ่ามาแบบมาแบบพลังลมพญาครุฑอ๋อ
อ่า <coughs> มาแบบพลังลมพญาครุฑ
ไม่ธรรมดา
ช่วงนั้นฮวงจุ้ยบ้านนี่กระแสชีพปราณต้องพร้อม
อ่า
อ่า
อะไรที่แบบว่ามีความอึดอัดต้องเปิดให้กว้างเพื่อรับพลังอ่า
เปิดให้กว้าง และจะบอกว่าเล่มนี้มีบอกวิธีการเปลี่ยนฮวงจุ้ยไม่ใช่แค่เรื่องความรักเงินทองก็หลั่งไหล
นะ นี่นะ
และที่สำคัญไม่ใช่ฮวงจุ้ยแบบที่หนังสือตำราเขาว่าไว้
อืม
อันนี้เป็นฮวงจุ้ยแบบว่าคุณต้องใช้ญาณในส่วนตัวของคุณเอง
อ่า
ว่าดวงคุณฮวงจุ้ยต้องเป็นแบบไหน
อ่า
มันจะปรับแบบเซนส์ของคุณเองอ่ะอ่ามันไม่ใช่ฮวงจุ้ยทั่วไปที่เขาบอกบอกกันมา
อ่า อ่า อ่าอ่าอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับปรับปรับวิธีคิดแบบ mindset อ่าปรับวิธีคิด
อ่า เอออย่างนั้นเลย
mindset เพราะฉะนั้น
พลังพญาครุฑที่มันจะทำให้คุณเกิดสภาวะที่เรียกว่า โบยบินไงเหมือนเหมือนครุฑไง
อืมอ่า
แล้วที่สำคัญคืออยู่นิ่งๆไม่ได้อ่าช่วงนั้นคือต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นมีการขยับขยายยิ่งใหญ่แน่นอน
นั่นแหละครับ
อ่า อันนี้ก็ถือว่าโชคดี
และเดี๋ยวปีหน้าความเมามันจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อราหูจรมาทับลัคนาอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันในปีหกห้า
นะ อ่า อ่า
เรื่องของปีนี้จบแค่ปีนี้ก่อนอ่าแล้วพบกัน
อ่า แล้วก็ติดตามในรายละเอียดของดวงแต่ละเดือน
แต่ละเดือนสิงหากันยาจะเป็นยังไงพบกันใหม่ได้ในคลิปของเดือนสิงหาคมนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า อ่า สวัสดีครับ